ประมาณนี้ครับ ลูกค้าแต่ละคนเราต้องปรับตัวให้เขาหากันลูกค้าจะเอาแต่ ใจเราไม่ได้นะฮะต้องฟังเขาด้วยฟังลูกค้าด้วย อชอบแบบไหน นะ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้ก็มาทำสวนนะฮะที่ใหม่ที่เรานัดกับเจ้าของบ้านไว้นะฮะ ก็ มาครบทีมวันนี้ นะฮะ แต่คนตัดเดี๋ยวตัดเสร็จก็จะไปทางนู้น เดี๋ยวดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะจำได้ไหมฮะที่ผมมาตัด ต้นไผ่อะไรพวกนี้นะนี่มีคลองมีอะไรเนี่ย นะครับ วันนี้ก็จะมาตัดหญ้านะตัดหญ้าพวกนี้ แล้วก็จัดการวัชพืชนะ วันเดียวไม่น่าจบนะ นี่นะ วันเดียวไม่น่าจบ นะ นี่บ้านแกสวยนะแกเลี้ยงหินสวยดีนะฮะ เลี้ยงหิน มีที่นั่งหนึ่งที่ แล้วก็ริมคลอง ริมคลองริมคลอง เดี๋ยวไปดู ข้างบนนะฮะ อ่ะครับ อ่าตัดหญ้าตัดช่วงล่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ตรงขึ้นไป นะฮะโอ้ยหน่อไม้ยังอยู่หน่อไม้ยังอยู่นะ มีหน่อไม้อยู่นะ นี่ผมก็อยู่ชั้นนี้นะริมคลองชั้นนี้ นี่ นี่ก็จะล้างไอ้นี่ให้เขาด้วย นะอ่า นี่ ดึงไอ้นี่ออกด้วยขยะนะ ขยะ นี่ลงมาลุย สะสางให้เรียบร้อยนะ อ่า อืม ตัดสองเครื่องครับอันนี้ อ่า สองเครื่องสองเครื่อง อ่าหน่อไม้ยังอยู่นะฮะ <laughs> นอ วันนี้จะจีบขอไปแกงหน่อย <laughs> จะห่วงหรือเปล่า <laughs> ห่วงหรือเปล่าจะขอไปแกงนะ สามหน่อยห้าหน่อนะ หกหน่อนะเนี่ย นู่นก็มีนะข้างใน หนึ่งสองสาม สี่ห้านะ ห้าหน่อ หกหน่อเจ็ดหน่อโอ้ยกองเดียว กอเดียวก็พอแล้ว เจ็ดหน่อ เขาเรียกไผ่บ้านนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องมาเดี๋ยวว่างๆมาตัดแต่งให้เขาหมดเลยเนี่ย ตัดแต่งที่ห้อยๆนะ ตัดหญ้าไว้ อันนี้เป็นหญ้าไทเปนะฮะ อ่าโตช้านะนี่สองปีแล้วเนี่ย ก็โตได้แค่นี้ สองปีก็โตได้แค่นี้ อ่าครับนี่ก็ตัด ก็พยายามอย่าให้ สั้นนะฮะอ่าตัดเฉพาะปลายๆนะ เพราะหญ้าไทเปเนี่ยเขาจะ โตช้านะฮะโตช้า อ่าไทเปเขาจะโตช้า ต้องตัดใจเย็นๆนะฮะตรงนี้ อ่า อ่านั่นแหละ แจ๋วแจ๋ว เออนั่นแหละ ค่อยๆลูด เออนั่นแหละ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าแต่ละคนเราต้องปรับตัวให้เขาหากันลูกค้าจะเอาแต่ ใจเราไม่ได้นะฮะต้องฟังเขาด้วยฟังลูกค้าด้วยอ่าชอบแบบไหน นะ บางคนก็บอกเออตัดเดี๋ยวก็ขึ้นเองแต่บางคนก็บอกเอาแต่ปลายๆเออ เนี่ยตัดให้เหลือประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ อืม ก็มาลงรถนะ มาลงรถนะ ลงรถ นี่มาดู อ่า คน ตัดแต่งแล้วก็ถอนวัชพืชนะนี่ ถอนมาหมดแล้วนะ ชุดนี้เป็นสี่สาวห้าสาวนี้นะ นะครับนี่ตัดแต่งนะ ตัดแต่ง
เยี่ยม
นี่สาวนี่ก็ขยันนะ
เยี่ยมไปทำบ้านหลังไหนอีก
อะไร เยอะแยะ หลังนี้ นี่ฝั่งนี้ก็ สี่สาวเขาลุยอยู่นี่นะ อันนี้มีหกสาวเจ็ดสาวนะฮะ นี่ นี่ นะครับมีแปลงผักด้วย แต่ไม่เคยทำ นี่นะ นะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นผักสวนครัวนะ ผักสวนครัว นี่แหละครับต้องลงไปท่าน้ำเลยต้องทำ ตีไว้สองวันนะจบนะสองวันเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะ วัชพืชเต็มไปหมดแล้วฮะ นี่ <coughs> นี่นะ แกชอบผักสวนครัวนะ เนี่ยมีแต่ผักไว้เก็บกินของแกนะเนี่ยชะอมก็มี เมื่อกี้ลงมาเก็บแล้ว ลงมาเก็บนะ ก็มีข้างบ้านเนี่ยนะ นี่ต้องลุยเข้าไป มีทางเดินเข้าไปนะ